สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆ มาตะลุยทำข้อสอบ RT การอ่านออกเสียง พร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย แบบทดสอบการอ่านออกเสียง มีทั้งหมด 3 ตอน คือ ตอนที่ 1 การอ่านคำ ตอนที่ 2 การอ่านประโยค และตอนที่ 3 การอ่านข้อความ พร้อมแล้ว เรามาตะลุยข้อสอบตอนที่ 1 กันเลยนะคะ การอ่านคำ ตอนที่ 1 การอ่านคำ ข้อที่ 1 ถึง 20 ให้นักเรียน อ่านออกเสียงคำที่กำหนดให้ถูกต้อง 1. ตุ๊กตา 2. ยี่ห้อ 3. เข้าใจ 4. ข้าวต้ม 5. เอื้อเฟื้อ 6. ว่างเว้น 7. ไหว้เจ้า 8. เหนื่อยล้า 9. จังหวัด 10. กระป๋อง 11. ชีวิต 12. ชมพู่ 13. ประมาท 14. ตำบล 15. ละคร 16. ความสุข 17. เศร้า 18. ตลก 19. เพลิดเพลิน 20. กะหล่ำปลี ตอนที่ 2 การอ่านประโยค ข้อที่ 21 ถึง 30 ให้นักเรียนอ่านออกเสียงเป็นประโยคให้ถูกต้อง 21. สีดาจูงเจ้าด่างกลับบ้าน 22. ประชาช่วยแม่เลี้ยงเป็ด 23. จุรีไม่อยากตื่นสาย 24. กิตติปลูกดอกพุดริมรั้ว 25. น้องจ๋าเดินเที่ยวในสวนสนุก 26. คุณยายหิ้วตะกร้าไปตลาด 27. ไก่เตี้ยของสมใจคุ้ยเขี่ยขยะ 28. นกเอี้ยงจิกหนอนบนต้นไม้ 29 จิ๋วซักเสื้อผ้าที่เปื้อนเยอะ 30 ลุงชาติเคาะโต๊ะเสียงดังโป๊ก ตอนที่ 3 การอ่านข้อความ ให้นักเรียนอ่านข้อความนี้ให้ถูกต้อง โรงเรียนปิดเทอม วิภาดาพักผ่อนอยู่ที่บ้านทุกวัน เธอชอบใช้โทรศัพท์มือถือของแม่ เล่นเกมตลอดเวลา บางครั้งก็ดูการ์ตูนและฟังเพลงสลับกัน โดยไม่ฟังคำเตือนเรื่องอันตราย ต่อสายตาที่เกิดจากการจ้องหรือเพ่งที่จอเป็นเวลานานๆ ยังคงปฏิบัติเหมือนเดิม กระทั่งมีอาการผิดปกติ เริ่มรู้สึกปวดตา น้ำตาไหล ทำให้ดวงตาพร่ามัว เมื่อไปหาหมอได้รับคำแนะนำให้งดใช้โทรศัพท์มือถือ จนกว่าดวงตาจะเป็นปกติ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย